โอเคครับเพื่อนๆครับมา ได้เวลาละ PUMA Liberate Nitro สอง นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างมาตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับ มาแล้วฮะ นี่ครับ ในมือผมคู่นี้เพื่อนๆถามมากันเยอะนะ ว่าคู่นี้เนี่ย PUMA Liberate Nitro สอง เป็นยังไงบ้างนะครับ คู่นี้เป็นรองเท้า Daily Trainer นะ ที่มีน้ำหนักเบา เรียกว่าเป็น Lightweight Trainer ดีกว่านะครับ จุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องดูดีไซน์รอบตัวก่อนนะครับ ดูน้องก่อนซิว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ สีที่ในมือผมเนี่ยคือสีขาวนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีน้ำเงิน มีสีชมพูแซมด้วยเล็กน้อย หมุนตัวหนึ่งรอบแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าเทียบกับตัว Elite แล้วหน้าตาเป็นยังไง วันนี้หยิบมาครบทุกรุ่นเลยนะเนี่ย นี่อันนี้อันนี้ Elite นะ อันนี้ Elite นะครับ และนี่ก็ Liberate นะฮะ นะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับตัว เอ่อ Fast R Nitro แหมเป็นยังไงบ้าง นะครับ อันนี้นะ โอเคนะครับประมาณนี้แหละ เทียบประมาณนี้แหละ อ่ะดูดีไซน์แบบนี้โฟมนะครับ โฟมใช้เป็น Nitro ทั้งแผ่นเลยนะครับ ตั้งแต่หน้าเท้าจนถึงส้นเท้าแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตัว Nitro เนี่ย ถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ย มันก็จะมีอยู่ในแทบทุกรุ่นแหละ นะ อย่างในตัวนี้ Nitro สอง นะครับ แต่ก็จะมีถ้าตัว Nitro สองเนี่ย Deviate Nitro สองเนี่ยจะมี Nitro อยู่ที่บริเวณส้นเท้า แล้วก็หน้าเท้าก็จะมีเป็น Nitro Elite นะครับ เอ่อคู่นี้คู่นี้นะคู่นี้เป็น Velocity ที่เพิ่งรีวิวไปนะครับ Velocity เนี่ยจะมี Nitro อยู่ชั้นบนนะ ตรงนี้ตรงนี้ชั้นบนตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีเสริมเป็นโฟม อี วี เอ อยู่ชั้นล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่ได้บอกเป็นโฟมอะไรอ่ะถ้าดูจริงๆเนี่ยเห็นไหม ว่า Liberate เนี่ยจะใช้ Nitro ทั้งผืนเลยนะครับ ไม่มีการเสริม โฟม อี วี เอ ที่อยู่ด้านล่างเข้ามา ก็เป็นจุดที่ต่างกันระหว่างสองคู่นี้นะครับ โอเค ถัดมาผ้าหน้าผ้าเป็นผ้าเมชโปร่งแบบบางนะฮะ แล้วก็มีเทคโนโลยี power tape มาให้ด้วย power tape นี่ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความเหนียวแน่นความแข็งแรงของหน้าผ้านะครับ ในจุดที่ต้องสัมผัสมีโอกาสเสี่ยงที่จะฉีกขาดได้ง่ายนะครับ ก็จะอยู่ในแทบทุกรุ่นของ ตัว PUMA เหมือนกัน โดยเฉพาะบริเวณที่ถ้าเป็นหน้าผ้าแบบ upper แบบบางๆ แบบนี้จะมีเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของอย่างคู่นี้ คู่นี้หน้าผ้าบางนะฮะ ก็จะมี power tape นะครับ คู่นี้คู่นี้หน้าผ้าหนาไม่มี เอามีนิดหน่อย มีนิดหน่อยนะ คู่นี้คู่นี้ก็มีนะครับ หน้าผ้าบางมากครับ นะ แต่คู่นี้เนี่ย ถ้าเทียบกันแล้ว ถ้าเทียบกับ Velocity ที่เพิ่งรีวิวไปก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าหน้าผ้านี่บางกว่าเยอะครับ หน้าผ้าบาง ลิ้นรองเท้าก็ บางเหมือนกันนะครับ มันเป็นตัวซ้อม มันเป็นตัวซ้อมที่มีน้ำหนักเบาเขา แล้วก็เน้นไปที่เรื่องของการทำความเร็วนะฮะ ตรงบริเวณ heel tab heel tab ตรงนี้ ก็มีโครงแข็งนิดหน่อยนะครับ รอบข้อเท้า heel cup ก็มีบุนุ่มเล็กน้อยนะครับ มีตรงไหนอีกอะตรงนี้มีแผ่น ที พี ยู Heel Spoiler นี่ตรงนี้ เสริมเรื่องความมั่นคงเข้ามานะครับ โอเค outsole เป็น PUMA Grip PUMA Grip นี่มีแทบทุกรุ่นเลยของ PUMA เหนียวแน่นทนทาน ก็จะสังเกตนะครับว่าวางตำแหน่งในทุกๆจุดนะครับ มีแค่ตรงกลางตรงนี้ที่ไม่มีก็พยายามลดน้ำหนักลง แต่บริเวณที่ต้องสัมผัสกับพื้นข้างเท้าด้านนอกข้างเท้าด้านในหน้าเท้าก็จะเต็มทั้งหมด อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวจุดเด่นของ Liberate Nitro สอง นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมนะครับ หลังจากที่ใส่รองเท้าคู่นี้กันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปฟังกัน
เพื่อนครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงตัว Liberate Nitro สอง นะครับ Feeling ความการสวมใส่เป็นยังไงบ้างนะครับ Feeling ของโฟมเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นจากตัวการสวมใส่ก่อนละกันนะครับ คู่นี้เนี่ย รองเท้ามันเป็นทรงเรียวหน่อยนะ ค่อนข้าง ผมว่ามันพอดีมากๆสำหรับคนเท้าปกติอย่างผม ผมใส่ตรงไซส์นะครับ สิบ ยู เอส เก้าจุดห้า ยู เค คู่นี้เนี่ยใส่ตรงไซส์แล้วมันก็จะพอดี พอดีพอดีเลยอะไม่ได้เหลือหน้าเท้า ขยับเท้าได้เล็กน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีรูปทรงเท้าเนี่ยที่บานกว้างนะครับ คู่นี้อาจจะต้องไปลองที่ร้านแล้วก็ต้องลองเผื่อไซส์ดู แล้วก็ตัวของหน้าผ้าที่ผมชอบมากเลย เพราะว่า upper เนี่ยมันบาง แล้วมันก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ อันนี้เป็นอีกจุดที่ผมชอบ ความยืดหยุ่นของรองเท้าคู่นี้มีสูงนะครับ เพราะว่า หน้าผ้าที่บางกระชับนะครับ แล้วก็เวลาที่เราวิ่งเนี่ยเราไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดหน้าเท้าแต่อย่างใด เพียงแต่แค่รูปทรงของรองเท้ามันเรียวแคบเท่านั้นเองครับ ทีนี้ผมมัดเชือกคู่นี้มัดถึง runner loops นะครับ ก็สามารถ ใส่วิ่งได้แบบสบายๆ ส้นเท้าไม่หลุด รองเท้าติดกระชับเท้าได้ดีไปตลอดทาง ถัดมาก็คือเรื่องของโฟมบ้างดีกว่านะครับ เรื่องของโฟมเนี่ย โฟมตัวนี้ใช้โฟม Nitro ล้วนๆเลยนะ ทั้งผืนเลยนะ ทั้งแผ่นเลยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันกับพวก Velocity Nitro เนี่ยก็จะมีโฟมอีกชนิดหนึ่งที่รองพื้นอยู่ ซึ่งมันก็จะเสริมเรื่องความมั่นคงเข้าไปนิดหน่อย คู่นี้ก็จะได้ feel ที่ นุ่ม นะไม่ได้นุ่มมากเหมือน Nitro Elite นะครับ แต่ก็จะได้ feel นุ่ม แล้วก็ความ firm จะน้อยกว่า มีการตอบสนองได้ในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้เยอะมาก สู้ Elite ไม่ได้ แต่คู่นี้เนี่ย ผมว่าเขาจัดมาเป็นแบบสายเบาเลยอะ พอลองใส่คู่นี้สวมเข้าไปแล้วนะครับ น้ำหนัก สองร้อยสิบสอง กรัมในขนาด สิบ ยู เอส เนี่ยครับ รองเท้าเบามากจริงๆ มันช่วยให้เราวิ่งได้รู้สึกสนุกขึ้น คือผมเป็นคนชอบรองเท้าเบาๆอยู่แล้ว แล้วก็ชอบรองเท้าพื้นบาง คู่นี้ก็ได้ feel พื้นบางด้วยนะครับ นี่ได้ feel พื้นบางด้วยเพราะ midsole มันบาง ก็จะได้ feel ที่พื้นบางแล้วก็น้ำหนักเบากลับมา การตอบสนองมี ไม่เยอะ แต่ก็ยังพอมีอยู่บ้าง แต่อย่างน้อยๆก็ต้องใช้แรงตัวเองเป็นหลักมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะได้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้รองเท้าที่แบบมีการตอบสนองที่ดี โฟมช่วยให้เราวิ่งได้ สนุกขึ้นสบายขึ้นอะไรเงี้ย คู่นี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้รองเท้าที่น้ำหนักเบาๆ แล้วก็ตอบสนองนิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะมากหรอก แต่เน้นใช้แรงตัวเองเยอะหน่อยเนี่ย ก็คู่นี้ตอบโจทย์แน่นะครับ ก็ประมาณนี้ โฟมไม่ได้นุ่มมาก แต่ก็ถ้าเทียบกับ Velocity แล้วเนี่ย คู่นี้นุ่มกว่า เออ ประมาณนี้ครับ
ก็สำหรับคู่นี้นะครับเหมาะกับใครบ้างอ่าละคู่นี้ชัดเจนนะครับ เป็น Lightweight Trainer น้ำหนักเบา พื้นบางนะครับ จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ย สัมผัสกับพื้นถนนได้อย่างเต็มที่มากๆ คู่นี้เนี่ยมี support น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ support มากกว่านี้ คือคู่นี้มันตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการรองเท้าที่เบาใส่ซ้อมทำความเร็ว หรือจะใส่ easy ธรรมดาก็ได้ แต่คือชอบความเบาอะแล้วก็อยากได้รองเท้าพื้นบาง คิดถึงสมัยที่แบบเป็นรองเท้าพื้นบางๆแบบนี้คิดถึงอยากได้แบบนั้น อยากได้ feeling แบบนั้นนะครับ คู่นี้จะตอบโจทย์ ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ อยากได้โฟม Nitro ทั้งผืนแบบนี้ แต่อยากได้หนาหน่อย อยากได้การรองรับแรงกระแทกที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ มันก็จะมีรุ่น Magnify Nitro ผมยังไม่มีในนี้นะ มี Magnify Nitro นะครับ คู่นี้เนี่ยตอบสนองดีไหมดี แต่ก็ยังสู้กับตัว Nitro Elite ไม่ได้นะครับ ตัวโฟม Nitro Elite เนี่ยที่อยู่ในคู่นี้ คู่นี้ก็คือ Deviate Nitro นะครับ คู่นี้ก็จะตอบสนองดีกว่า แต่ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ หรือถ้าไปให้สุดทางก็จะเป็นคู่นี้ไปเลย Deviate Nitro Elite สอง ก็จะเป็นผืนเป็น Nitro Elite ทั้งแผ่นแบบนี้ แล้วก็มีคาร์บอนด้วยนะ ก็จะราคาสูงขึ้นมาอีกนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากได้ประมาณไหน อ่ะ มาต่อที่เรื่องความมั่นคงบ้าง คู่นี้เนี่ยความมั่นคงอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครเป็นคนที่เริ่มต้นวิ่งอยากหารองเท้าไม่แพงมาก คู่นี้ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะฮะ ผมก็จะแนะนำคู่นี้ Velocity Velocity ของ PUMA เนี่ยจะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าตัวโฟมชิ้นล่างเนี่ยจะจะ firm กว่าชิ้นบนเล็กน้อยนะครับ ก็จะเสริมเรื่องความมั่นคงเข้ามาได้ ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยครับ อยากได้รองเท้าแบบไหนของ PUMA นะครับ ถ้าคิดถึงรองเท้าที่มีความเบา สัมผัสพื้นเยอะๆนะ ใช้แรงตัวเองมากๆนะต้องคู่นี้เลยฮะ Liberate Nitro สอง คู่นี้ครับ ก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับคู่นี้เหมาะสำหรับคนเท้าปกติ คนที่มีเท้าล้มนะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้ม พวกนี้เนี่ยอาจจะต้องไปลองดูตัว Forever Run แทน พวกนั้นก็จะเสริมอุ้งเท้ามา แต่คู่นี้มันไม่ได้เสริมมาไง ถ้าใส่แล้วอาจจะล้มแล้วอาจจะบาดเจ็บ หรือจริงๆ ถ้าเพื่อนๆ อยากลองก็ไปลองที่ร้านเลยแล้วกัน เผื่อบางทีอาจจะใส่ได้นะครับ แต่เขาออกแบบมาสำหรับคนเท้าปกติครับ โอเค ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ส้นเท้าสูง ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้าสูง สิบแปด มิลลิเมตร drop อยู่ที่ แปด นะครับ น้ำหนักที่บอกว่าเบาเบามากนี้เท่าไหร่ สองร้อยสิบสอง กรัมในขนาด สิบ ยู เอส เบามากเลยนะ ในวงที่ผมวางอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือคู่นี้ครับ คู่นี้คือเบาที่สุดแล้ว Fast R Forward นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสาม กรัม แต่ว่าเขาเป็นโฟม โฟม Nitro Elite เต็มแผ่นเลยไง แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนด้วยนะครับ นี่ อันนี้เบาสุดละ แต่คู่นี้ก็ไม่ธรรมดานะ สองร้อยสาม สองร้อยสิบสอง นะครับ แต่ราคาต่างกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว คู่นี้ สี่พันห้าร้อย บาท ผมใส่คู่นี้ตรงไซส์นะครับ สิบ ยู เอส Velocity คู่นี้ก็ สองแปดหก อันนี้ สองหนึ่งสอง สองแปดหก เบาจริง คู่นี้ว่าเพื่อนๆเท่าไหร่จำได้ไหม สองร้อยสามสิบเก้า นะครับ สองร้อยสามสิบเก้า แม้แต่กระทั่งตัวท็อปสุด Deviate Nitro Elite สอง เนี่ย สองร้อยยี่สิบแปด กรัม เห็นไหมยังหนักกว่าเลย ยังไม่ต้องพูดถึงตัวนี้นะ Deviate Nitro สอง นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองร้อยสิบสอง กรัม ต้องโดนนะ ใครชอบรองเท้าเบาๆนะครับ โอเค อ่ะ ไปดูที่หน้าเว็บไซต์ก่อนแล้วกันนะครับ บนเว็บไซต์ของ puma dot co dot th ผมไม่เห็นคู่นี้ขายอ่ะ เออ คู่เนี้ยไม่เห็นมีวางขายเลยนะครับ ก็เลยเข้าไปส่องอยู่ใน เอ่อ เว็บไซต์ของ PUMA ที่ต่างประเทศดูนะครับ ก็ลองดูว่าตอนนี้มีหลายสีหลายแบบให้เลือกมากๆเลยเพื่อนๆ ของผู้ชายของผู้หญิงก็มีหมดนะ ก็ลองไปดูกันก็แล้วกันนะครับ ว่ามีหลายสี มีสีอะไรบ้าง มีสีฟ้าของผู้หญิงเนี่ยสีสวยนะ สีฟ้า สีส้ม สีชมพู สีน้ำเงินอะไรแบบนี้นะครับ เยอะสวยงาม ผู้ชายก็มีสีส้ม สีส้มก็มีนะ แล้วก็มีสีนี้ สีน้ำ สีขาวเนี่ย สำหรับ Liberate Nitro สอง คู่นี้วางขายแล้ว สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สีขาวแบบนี้ อย่าลืมไปดูกันได้ที่ PUMA Store นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ เซ็นทรัลลาดพร้าว แฟชั่น แฟชั่นไอแลนด์เปิดแล้วมั้ง ผมเห็นข่าวแวบๆ แล้วก็มีที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ พวกนี้ไปเข้าไปดูได้เลยครับเพื่อนๆครับ Liberate Nitro สอง นะครับ ดูสิ ดูความงอของมันสิ พอมันไม่ใส่คาร์บอนจะเป็นอย่างนี้แหละ เห็นไหม พอไม่ใส่แผ่นคาร์บอนอะไรพวกนี้ก็จะงอได้ขนาดนี้เลยนะครับ โอเค ก็ฝากไว้นะครับเพื่อนๆครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับรองเท้าคู่นี้ Liberate Nitro สอง ก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับ แล้วก็สำคัญนะครับเพื่อนๆครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ วันนี้ผมปอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ